วันนี้แพ็คใหม่ล่าสุดครับยูโรเปียนลีกไฮไลท์ลีกอังกฤษนะฮะสำหรับใครที่ เสียใจไปกับการล่าไอคอนแล้วไม่ออกนะฮะเหมือนผมนะล่าไอคอนไปเจ็ดสิบตัวนะฮะ ไม่ออกสักตัวนะครับก็มาเปิดแพ็คอังกฤษนี้ได้นะฮะสามตัวเท่านั้น confirm แน่นอนว่าได้ไม่ซ้ำแน่นอนครับนี่ หนึ่ง สอง สามไปครับ ซาร่าไม่ต้องมานะซาร่านะได้มาสามตัวแล้วซาร่าผมอะ ไปครับลุย ห้าดาวเออห้าดาวก่อนนะไม่สนใจ เอาเลยครับห้าดาว เบอร์สิบเอ็ดเป็น
ใจ ตัวเอง
โอ้โหเป็นซาร่า รักผมจังเลยซาร่า ห้าดาว ห้าดาว ปิ้งโอเคห้าดาวก่อนต่อครับ เสื้อฟ้าเดอะบอย ไม่ใช่แล้วสีผิว ใคร คาเซโร่เหรอ อ่าโอเคยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ ยังอยู่ในตัวที่แบบผมอยากได้อยู่นิดนึงนะ ห้าดาวก่อนห้าดาวก่อน ห้าดาวมาเพื่อน ฟรีดปึ้มห้าดาวเออไปต่อไปต่อ สีอะไร อ้าวเรียบร้อย โอ้ได้แบ็คขวาสองตัวเลยอย่างนี้เป็นทางด้านของอเล็กซานเดอร์อาร์โน โอ้โหอย่างนี้เลือกไม่ถูกเลยจะใช้ใครดีอะอาร์โนหรือว่าเป็น จาวาเซโลดีอะ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ